ต้มมะระให้เด็กกินสำคัญเลยต้องไม่ขมค่ะ วันนี้พี่กัญจะมาแนะนำวิธีต้มมะระแบบไม่ขมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ที่เห็นนี้ก็คือวัตถุดิบของเมนูวันนี้นะคะ ต้มจืดมะระยัดไส้หมูสับค่ะ พระเอกของเมนูวันนี้นะคะ ก็คือมะระจีนลูกนี้ละค่ะ ใหญ่และสวยมากค่ะ แครอท1ลูก อันนี้เห็ดหอมแห้งค่ะ และหมูสับครึ่งกิโลนะคะ อันนี้ก็คือวุ้นเส้นค่ะ เครื่องหอมนะคะก็คือกระเทียมและพริกไทยดำ แล้วก็ต้นผักชีค่ะ ต้นแอ่นรากนะคะ ตัดหัวมะระและปลายของมะระออกนะคะ และมาหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้ค่ะ เมื่อเช้าไปตลาดมาเห็นว่าลูกนี้สวยมากเลย หุ่นให้มากเลยก็เลยซื้อมา ปิ๊งไอเดียเลยว่าต้องทำแกงมะระให้ได้ แต่จะแกงมะระทั้งทีนะ ต้องกินได้ทั้งครอบครัว เราก็เลยต้องทำมะระแบบไม่ขมค่ะ เพื่อที่จะให้เด็กๆได้กินด้วยค่ะ อันนี้ก็คว้านไส้นะคะ เอาเม็ดและใยออก โดยใช้ปลายช้อนค่ะ รับประกันเลยนะคะว่าเมนูนี้เด็กๆทานได้แน่นอนค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าทำยังไง ถ้าอยากรู้อย่าลืมกดติดตาม และเป็นกำลังใจให้พี่กัญโดยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ พี่กัญจะได้มีกำลังใจที่จะหาคลิปใหม่ๆ หรือเมนูอร่อยๆ มานำเสนอคุณผู้ชมนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หลังจากเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าขั้นตอนที่ทำให้มะระไม่ขมละ นั่นก็คือเกลือนั่นเอง อันนี้เอาเกลือมาละลายกับน้ำนะคะ พักไว้ก่อนค่ะ ส่วนตัวมะระ เดี๋ยวเราจะเอาเกลือมาถู เรียกอะไรอะ คลุกเกลือนะคะ คลุกเกลือทั้งข้างนอกทั้งข้างในเลยนะคะ คลุกอย่างนี้ทิ้งไว้สัก10นาทีค่ะ โดยประมาณนะคะ เพราะว่าหลังจากที่มะระเจอเกลือแล้วเนี่ย มันจะคลายความขมออกมา นี่สังเกตว่าสีจะเข้มขึ้นนะคะ เพราะว่าเกลือเนี่ยไปทำปฏิกิริยากับความขมของมะระ อันนี้ก็ครบ10นาทีแล้วค่ะ เอาลงไปแช่น้ำเกลือต่อเลยค่ะ ก็เป็นการล้างมะระไปในตัวเหมือนกันนะคะ พอครบ10นาทีก็นำไปล้างน้ำนะคะ แล้วก็แช่น้ำเปล่าไว้ค่ะ ระหว่างนี้เราก็มาปรุงหมูสับกันนะคะ ใส่เกลือเล็กน้อยค่ะ กระเทียมสับ แครอทซอย หั่นลูกเต๋าเล็กๆนะคะ แล้วก็ผักชีซอย ใส่ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย อย่างละช้อนนะคะ อย่าเยอะเพราะเมื่อกี้ใส่เกลือไปแล้ว แล้วก็พริกไทยป่นค่ะ นำวุ้นเส้นมาหั่นนะคะ เพื่อง่ายต่อการรับประทานค่ะ เครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาคลุกเคล้าเพื่อที่จะให้เข้าเนื้อกัน ขั้นตอนนี้นะคะก็คือทำไส้มะระค่ะ ที่เราจะไปยัดไส้มะระนะ ส่วนประกอบนี้สามารถดัดแปลงหรือปรับปรุงหรือเอาตามชอบได้เลยค่ะ ใครชอบทานอะไรก็ใส่เข้าไปนะคะ นี่เราก็มายัดไส้นะคะ อัดแน่นๆนะคะ ตอนพี่กัญทำใหม่ๆน่ะจำได้เลยไส้มันไหล พอต้มแล้วก็แบบว่าไส้กับมะระอยู่กันคนละมุม ต้องเอาไม้จิ้มฟันน่ะแทงไว้แทงไว้เพื่อไม่ให้มันไหล แต่ตอนนี้รู้แล้ว ถ้าเราอัดแน่นๆแบบนี้นะคะ มันไม่มีทางออกจากมะระแน่นอนค่ะ ว่ามะระ7ชิ้น ไส้เกิน เดี๋ยวเราค่อยไปใส่แกงค่ะ น้ำซุปที่พี่กัญต้มไว้ก็เดือดรอแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมะระกันค่ะ ส่วนน้ำซุปนี่ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ก็จะมีรากผักชีตากแห้ง แล้วก็พริกไทยดำบุพอแตกนะ กระเทียมบุหยาบๆ แล้วก็เห็ดหอมแห้งค่ะ นำไปต้มจนน้ำของเห็ดหอมออกนะ น้ำเห็ดหอมก็คือจะออกเป็นสีแดงๆน้ำตาลน้ำตาลนี่แหละ และเห็ดหอมก็จะนิ่ม พอเห็ดหอมนิ่มเราก็ตักขึ้น เพื่อที่จะเอาไปหั่นชิ้นและเอาไว้โรยหน้าจ้ะ เมื่อสักครู่นะคะ เราต้มมะระพร้อมกับแครอทเลย เพราะว่าตัวแครอทเนี่ยจะให้ความหวานนะคะ พี่กัญถือว่าแทนน้ำตาลละกัน เป็นน้ำตาลจากธรรมชาติ พอต้มจนน้ำเดือดนะคะ พี่กัญก็จะใส่ไส้ส่วนที่เหลือลงไป ใส่แล้วไม่ต้องคนนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้น้ำขุ่นค่ะ แล้วก็ใส่เห็ดหอมที่เราหั่นชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงไป และนำไปต้มต่ออีกสักพักนะคะ รอน้ำเดือดอีกรอบค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรสกันค่ะ เริ่มจากเกลือค่ะ น้ำมันหอยค่ะ และซีอิ๊วขาว ปรุงรสตามชอบเลยค่ะ แต่อย่าเน้นเค็มมากนะคะ เพราะว่าเรากำลังกินอาหารให้เป็นยา แต่อย่ากินยาเป็นอาหารนะคะ เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อสุขภาพค่ะ พอปรุงเสร็จหรี่ไฟอ่อนเคี่ยวต่ออีกครึ่งชั่วโมงค่ะ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ เครื่องก็แทรกซึมเข้าเนื้อกันเรียบร้อย โรยต้นหอมผักชี ปิดแก๊สค่ะ เมนูนี้รับประกันไม่ขมค่ะ เด็กๆทานได้นะคะ ลูกๆของพี่กัญชอบทานกันทุกคนเลยค่ะ เรากินมะระไม่ใช่แค่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะ มันยังมีแคลเซียมช่วยบำรุงกระดูกและฟันอีกด้วย หมูสับและเห็ดนี่ให้โปรตีนนะคะ ส่วนมะระและแครอทให้เบต้าแคโรทีนที่ช่วยบำรุงสายตา และสารต้านอนุมูลอิสระช่วยลดคอเลสเตอรอลในร่างกายด้วยนะ เห็นไหมคะว่าเมนูนี้อิ่มอร่อยได้สุขภาพด้วย แล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ